สวัสดีครับ FC ถึงวินาทีสำคัญแล้วนะครับ ที่ FC ฝากข้อความฝากคำพูดให้กับน้องนุ่นนะครับ ที่ให้น้องนุ่นสู้ๆแล้วก็ขอให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปด้วยดี
ขอบคุณค่ะ
ขอให้น้องนุ่นพูดกับ FC สัก1 นาทีนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่พี่ FC ที่ฝากกำลังใจมานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกัน ขอบคุณที่ยังเชื่อมั่นในตัวนุ่นเน่คนนี้นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ มีความสุขในทุกทุกวันนะคะ ขอให้นุ่นเน่ได้เป็นรอยยิ้มของพี่ๆตลอดไปเลยเด้อ
ก็นะครับ ตอนนี้นะครับแมงกะบี้นะครับ ก็อยู่กับน้องนุ่นเนาะเดี๋ยวจะตามไปให้กำลังใจวันที่ 14 กันยายน
โอเค ได้เลยครับ
วัดอะไรนะครับ 14อ่ะ
14วัดอะไรวะ
วัดปางน้อยไหมใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ ใช่ใช่น่าใช่
วัดปางน้อยอำเภอโชคชัยนะครับ
ใช่ครับ
โคราชนะครับ เป็นลิเกของสอนรักเพชรวิเชียร
คณะพ่อ ใช่คณะพ่อเองครับ
นี่นะครับ คนโคราชนะครับ น้องนุ่นนะครับ
เจอกัน
แล้วเจอกันนะครับ แล้วเจอกัน
เจอกันครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนอยู่กับพระเอกนุกกฤษดานะครับผม แฟนใครเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณกำลังใจจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มด้วยนะครับ ที่ support ติดตามมาดูบ่อยๆนะครับ ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
อยากจะถามว่าที่เชียงใหม่อากาศดีไหมครับ
<laughs> อากาศดีครับ หนาวเย็นดีครับ อากาศดีปกติ
พระเอกหนูนี่คือเคยไปเชียงใหม่กี่ครั้งครับ
เออ ไปมาหลายครั้งแล้วครับ
อ๋อเคยไปมาหลายครั้งแล้ว
ใช่
ส่วนมากไปที่ไหนบ่อยครับ
ก็แถวแม่กำปองอะไรครับ แล้วก็ในเมืองนี่แหละครับ เที่ยวปกติ
มีอะไรอยากจะชวน FC ไปเที่ยวเชียงใหม่บ้างครับ
โอ้โฮ ผมยังไม่มีโอกาสได้ไปเลย นานๆปีทีจะได้ไปครับ
อืม ครับผมก็ FC นะครับช่องแมงกะบี้นะครับก็ดูพระเอกนุกกฤษดาเยอะมากเลยครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ support ไปนานๆนะครับ
แล้วก็ ฝากอวยพรให้พระเอกนุกกฤษดานะครับมีความสุขแล้วก็มีความเจริญในหน้าการงานนะครับผม
ครับ ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ FC ตอนนี้อยู่กับพระเอกแนทลุงฟ้านะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีช่องแมงกะปี Channel ด้วยครับ
ครับผมวันนี้ดูดำดงแล้วมีความสุขมากเลยครับ
ครับ วันนี้ผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่ใหม่ๆแล้วก็นานๆทีได้ดูว่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านานๆทีได้ดูแล้วก็สนุกดีเฮฮาปาร์ตี้กันไปผมว่าวันนี้มุกสดเยอะด้วยวันนี้แบบรู้นี่
ครับผม
ดีวันนี้ feel ดี
ก็คือวันนี้บอกเลยว่ามุกใหม่ๆเยอะมากเลย
เยอะมากเลยแล้วเดี๋ยวงานต่อไปจะมีมุกใหม่มาอีก
ครับผม
ครับผม
ก็วันที่14นะครับ14กันยายนที่โคราช
ครับผมเดี๋ยวเรื่องอะไรเดี๋ยวรอดูกันที่โคราชนะครับ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวฝากนิดนึงให้
ครับ
FC ที่ติดตามรับชมนะครับลิเกลุงฟ้าเนี่ย
ครับ ครับ
อยากให้ไปเล่นทางภาคเหนือบ้าง
ก็ถ้าฝาก FC ทางภาคเหนือด้วยนะครับหากแม้ว่าอยากติดต่อหาทีมงานรุ่งฟ้าไปทำการแสดงก็ติดต่อได้เลยนะครับผมภาคเหนือรอเจอกันเด้อ
เชียงใหม่มีไหม
เชียงใหม่เดี๋ยวไปกับน้องนุ่นครับมกรา
มีเชียงใหม่ด้วย
อ่าครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
FC ตอนนี้อยู่กับน้องเติ้ลนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากติดตามช่องแมงกะบี้ Channel นะครับไว้เยอะๆนะครับผมรับรองว่ามีคลิปดีๆให้ท่านดู
ครับผม
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับน้องเติ้ล
เออพอดีสะดุดล้ม
พุ่งเหลาเลยนะเมื่อกี้
ผู้เหล่าชาย
ใช่เลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมนะฮะตอนนี้ก็นะครับน้องเติ้ลก็เลิกลิเกแล้วไปไหนต่อครับ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
ใช่บ้านอยู่นี่เดี๋ยวกลับเลย
อยู่อำเภออะไรครับน้องเติ้ล
นี่แหละอำเภอบ้านโป่งเนี่ยแหละอยู่ตรงนู้นตรงตำบลหนอง โพงพยอม
อันนี้คือบ้านเกิดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ในบ้านหนูเลยเนี่ยห่างไปมันไม่กี่โลประมาณ
อื
7-8 โล
ม ครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็ขอให้ นอนหลับฝันดีนะครับคืนนี้
สาธุขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่
ที่ไหนดี
ไม่รู้ว่าที่ไหนอะเจอกันทีเมื่อไหร่
ไม่รู้แต่ผมไปวันที่14
อ้าวมาเจอ14
โคราชแล้วกัน
โคราชโอเค
ครับผมเจอกันโคราชครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เจอกันโคราช
โอ้โห หวานเจี๊ยบครับท่านผู้ชมฉากนี้ ตัวหอม เจ้าคนคู่คองมาเล่นมาลอง ชิดใกล้ เหมือนพ่อสักชายแม่พิษสมัยคู่เคียง
เสมือนดังนาที่คู่ไร เหมือนไฟ ที่คู่ตะเกียงจะเป็นที่นอนคู่เตียงขอเพียงเธอคู่ใจ
นางเอกคนนี้ รักจริง
พระเอกคนนี้ รักจริง
และชำระร่างกายของเธอ ทันใดนั่นเองเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น
ใคร
ข้าคือพ่อปู่ที่สิงสถิต
ใคร
อยู่ณถ้ำแห่งนี้ อันทานน้ำที่เจ้าได้ดื่มกินเป็นทานน้ำจากสวงสวรรค์ เจ้าสังเกตดูดีว่า บัดนี้แผลกายบนร่างของเจ้า ได้มาลายหายสิ้นไปเสียแล้ว
จริงด้วย
แต่ ทว่า เมื่อเจ้าได้สิ่งหนึ่งกลับไป เจ้าก็ต้องเสียสิ่งหนึ่งนั่นคือตัวตนและความงามของเจ้า
จะพูดอะไร
ข้าจะสาปเจ้า ให้อยู่กับข้าณยังค่ำนี้ ให้เจ้ากลายเป็นหญิงสาวที่ชื่อว่าดำดง ก่อนถึงคืนวันจะไม่
น้ำ
น้ำเหรอ
ข้าหิวน้ำ
น้ำถ้าอินทิราต้องการน้ำพี่จะไปหาน้ำและว่านยามารักษาตัวเจ้า เจ้าไปกับข้า ไปหาว่านยาและน้ำจำคำพี่ไว้อินทิราถ้าพี่ไม่กลับมา อย่าไปไหนเป็นอันขาดอินทิรา
โอ๊ย ช่วยด้วย
ท่านผู้ชมครับ
ช่วยด้วย
ในขณะที่อินทิรา นางกำลังเจ็บอยู่นั้นณบัดเวลานั้นเอง ก็เกิดสายธารน้ำขึ้นหน้าเบื้องหน้าเธอ
น้ำ ทีเด็ดเจ็ดโมง
เฮ้ย สเต็ปดำดงหนึ่งสเต็ป
สนุกมากไหม แม่ว่าแม่ว่า แม่ว่าเดี๋ยวก็โดนสักทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะ
โอ้โหหลวงพ่อถูกใจ
มันเหนื่อยเว้ยเลย
โอ้โหชาวตลาดบ้านโป่งถูกใจ
โอ้ยรำคาญว่ะ โอ้ยรำคาญ
โอ้โหคุณพิสมัยถูกใจ
หิวก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เฮ้ย จะ สั่นไม่หยุดเลยสั่นไม่กล้าพัดลมเลยใครเนี่ย น้อยเป็นแขกหรือเปล่าจ๊ะ
อะไรคะ
เป็นแขก
เป็นแขกใช่ค่ะพอเป็นแขกมาเป็นเด็กเสิร์ฟ
อ๋อ ดีดี
เป็นไงไปเชียงใหม่สนุกเปล่า
สนุกดี
น้องนุ่นกล้องนี้สองภาพ โอเคมา1 2 3 1 2 3โอเคครับ กิดาอยู่ฝั่งนู้นนะกิดาอยู่ฝั่งนู้น
คลิปนี้นะครับ ยังไงรอรับชมคลิปเนาะ ตอนนี้ก็ยังไลฟ์สดกันอยู่